눈부신 아침의 햇살이 상쾌한 바람을 타고 따뜻한 풀잎의 손길이 반가운 이슬을 타고 꿈꾸죠. 모두가 행복한 꿈을 낯설지만 두렵진 않죠. 언제나 아름다운 미소가 온 세상 가득하게 한 걸음 한 걸음 그렇게 시작할래요. 작은 내 두 손으로 서투를진 몰라. 처음엔 다 그렇죠. 하나씩 하나씩 그렇게 만들어가요. 사랑을 키워가요. 어두운 밤 지나 밝은 햇살이 날 비출 테니.
ไปแล้วไปโน่นแล้วเร็ว
ไปไหน
ไล่เลย
ป่า
เร็วเร็ว
เร็วตามไปทัน
เร็วหน่อยเร็วหน่อย
อ๋อ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
มาแล้ว
ไหนมา
นั่น
หมูป่า
เที่ยวยาวเลย
เริ่มเลย
ลงไป
หมูช้างนะ
หมูป่า
โอ้โหเนี่ยน้ำหมู โอ้ต้องมาเลย
เราต้องจับมันให้ได้นะ
พวกเราไม่ได้รับอันตราย อย่ากังวลเลยพะยะค่ะ
เอาล่ะถ้างั้นพรุ่งนี้ เราออกมาตามล่ามันอีกครั้งหนึ่งเจ้าเห็นเป็นยังไง
ฮะ
โชคดีที่มีงานแต่งของญาติเราอยู่แถวนี้นะไปแวะที่โน่นกันก่อนดีไหม
เอาฐานพวกนี้ไปด้วยเหรือพะยะค่ะฝ่าบาท
ไม่หรอกเอาอย่างนี้นะ อืมไปที่นั่นกับเราสองคนก็พอแล้วนะ และพรุ่งนี้ค่อยออกไปล่าหมูป่าตัวนั้นอีกทีคิดว่าไง
ออกไปข้างนอกวังโดยที่ไม่มีทหารไปด้วยเหรอฝ่าบาท
<laughs> ก็มีเจ้าอยู่แล้วเนี่ยจะไปกลัวทำไมล่ะ
โอ้โห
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 เดินบนเสือกได้ด้วย
เชือก
เออไปเกิดใหม่
ว้าว
โอ้โหสวยจังเลย
แจ๋วไปเลย
สวยจริงๆด้วยอ่ะ
ทำไมถึงสวยอย่างนี้นะ
สวยจังเลย
พี่ดองอี
เออดองอีจริงๆด้วย
ดองอี
โอ้โหโอ้ย เออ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 โอ้ยตาย
เก่งจังเลยเก่งจัง
เก่งจริงๆเลยจังกึม
จังกึม
พี่ดองอี นี่พวกเธอสวัสดีจ้า
อืม แหมอร่อยมากเลยนะเนี่ยเอ๊ะจังกึมไปไหนใช้ไปทำอะไรนิดหน่อยทำไมถึงได้หายตัวไปเลยนะ
มองมองเอ้ย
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 อยู่ไหนนะ
ฮะ
เจ้าตัวดีหยุดเล่นได้แล้วนะ เอออันนี้
ไอหมาน้อย
นี่รอด้วยสิมองมอง
หยุดนะ ตรงนี้ห้ามเข้าไปนะ
แต่ว่าเจ้าหมาน้อยของเราอยู่ข้างในนะครับ
คุณข้างในมาแล้ว
ว้าว สวยจังเลยคนพวกนั้นเป็นใครคะ
พวกนางนายจากห้องเครื่องวังหลวงน่ะ
ห้องเครื่องวังหลวงเหรอคะ
ก็พวกที่ถูกส่งมาเป็นพิเศษในงานแต่งของเจ้านายชั้นสูงไงเรา ตะลึงมาสิ
เอ้ยเอ้ย
นางใดที่มาจากห้องเครื่องวังหลวงก็ต้องแตกต่างสิ อืม เออ เมื่อก่อนเนี้ยอาหารที่สำคัญที่สุดตอนแต่งงานน่ะก็คือหมี่กุ๊กซูนะรู้ไหม
อย่างนั้นเหรอคะ
ถึงจะกินอาหารมันๆแต่ถ้าไม่ได้กินหมี่กุ๊กซูอีกหนึ่งถ้วยก็อย่าหวังว่าจะมีแรงทำงานเลยนะจะบอกให้
โอ้
ตายแล้ว ฮะ โอ้หมี่กุ๊กซูหมี่กุ๊กซู เพราะเด็กพวกนี้แหละค่ะลูกหมาของเด็กพวกนี้ทำให้หมี่กุ๊กซูที่จะใช้ในงานเสียหมดเลยค่ะ
ถึงยังไงหมี่กุ๊กซูพวกนี้ก็ใช้ไม่ได้แล้วล่ะปล่อยเด็กพวกนี้ไปแล้วก็ลองหาวิธีดูนะ
อย่าไปรีบขอบคุณอีกถ้าโดนจับได้แล้วก็ติดคุกไปแล้วนะจะบอกให้อะไรเนี่ย
ขอโทษครับ ขอโทษนะครับขอโทษครับขอโทษจริงๆครับ
ยังไม่ได้ไปอีก
อ๋อ
อืม
โอ้ย
นี่ควรจะเป็นปัญหาใหญ่แล้วล่ะไม่สามารถยกเลิกรายการหมี่กุ๊กซูซะด้วยแต่จะไปหาหมี่กุ๊กซูมากขนาดนั้นได้จากไหนล่ะ
มีค่ะ
หืม
มีวิธีหาหมี่กุ๊กซูเจ้าค่ะ
มีหมี่กุ๊กซูอย่างนั้นเหรอ
เออเออฮันฮันสังกุงเจ้าค่ะเด็กพวกนี้ไม่รู้อะไรก็พูดไปอย่างนั้นแล้วค่ะนี่แกอยากจะลองโดนตีหรือยังไง
มีวิธีทำหมี่กุ๊กซูเร็วๆจริงนะเจ้าค่ะ
ฝ่าบาททางนี้พะยะค่ะ
อืม
โทษทีนะคะ
อืมโอ้โอ้ย
กำลังรีบค่ะ รีบจริงๆเลยเจ้าค่ะ
อืม โอ้ย
ขอโทษค่ะ กำลังทำอาหารงานแต่งเลยรีบนะคะ
เออเป็นเด็กที่สดใสน่ารักจริงๆ
เออ เชิญข้างในเถิดพะยะค่ะฝ่าบาท
หืมนี่มันคืออะไรน่ะ
วัตถุดิบทำหมี่กุ๊กซูค่ะ
ดูแล้วเหมือนเอาแป้งข้าวโพดใส่ลงไปในน้ำเดือดใช่ไหม
ค่ะใช่แล้วค่ะ จริงๆแล้วมันคือแป้งข้าวโพดที่ต้มกับน้ำเดือดค่ะโดยต้มไม่ให้มันเหนียวเกินไปและพอเสร็จแล้วเนี่ยก็เอาแป้งมาวางบนตะแกรงที่เป็นรูค่ะแล้วก็กดแบบเนี้ย นี่ไงคะ ก็จะได้หมี่กุ๊กซูข้าวโพดที่อร่อยมากๆเลยเจ้าค่ะ
ฮะนี่มันอะไรกันเนี่ย เอ้ยน่าเกลียดจังเลยยังกับตัวหนอนแน่เอ้ยดูสิ
ถูกแล้วเจ้าค่ะหมี่กุ๊กซูเนี่ยชื่อว่าหมี่กุ๊กซูตัวหนอนเจ้าค่ะ
อะไรนะหมี่กุ๊กสู่ตัวหนอน
ไหนมินาอินลองไปเอาน้ำซุปมาถ้วยหนึ่งสิ
อ๋อแต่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 ว่าเอออุ๊ยเออเจ้าค่ะ
เจ้าไปเรียนทำอาหารอย่างนี้มาจากใครเหรอเนี่ย
เออ เออคือว่าเรียนจากท่านแม่ที่ตายไปแล้วเจ้าค่ะ บางทีท่านก็ทำให้หนูทานคุณแม่ชอบดูหนูทานเจ้าค่ะ มันทำให้ท่านแม่มีความสุขที่สุดเลยความฝันของหนูกับท่านแม่เหมือนกันค่ะก็คือทำอาหารให้ผู้คนทานและมีความสุขนี่คือความฝันของหนูค่ะแล้วหนูก็จะพยายามทำฝันให้เป็นจริงให้ได้ค่ะ
น้ำซุปที่สั่งมาแล้วเจ้าค่ะ
เขามีกุ๊กสูที่เจ้าทำหน่อยได้ไหม
เจ้าค่ะ
ทำเยอะๆในเวลาอันรวดเร็วจะเป็นไปได้ไหมเนี่ย
ได้เจ้าค่ะเอาใส่ตะแกรงแล้วก็กดมันเท่านั้นก็ได้แล้วเจ้าค่ะ
ฮะ จะเอาหมี่กุ๊กสู่ตัวหนอนหรือว่าหมี่กุ๊กสู่กบอย่างเงี้ยไปใช้จริงๆเหรอเจ้าคะ
ถึงยังไงอาหารในงานนี้ก็ตัดหมี่กุ๊กสูทิ้งไม่ได้หรอก
โอ้ยถ้าเรื่องนี้หรือก็ไปถึงในวังเราคงต้องโดนหัวเราะแน่เลยนะเจ้าค่ะ
ถ้าไม่ทำอย่างนี้แล้วจะมีวิธีอื่นเหรอ
เออก็ไม่มีวิธีอื่นเจ้าค่ะ
ถ้าอย่างนั้นหยุดพูดแล้วก็รีบไปเตรียมสิ เราต้องทำหมี่กุ๊กซูนี้มากมายแต่จะไปหาแป้งข้าวโพดได้จากที่ไหนกันล่ะ ช่วยหาวิธีสิ
ทางนี้ค่ะ
ฮะ
อือ
ท่านนะ
ท่านแม่
ก็แค่จ่ายเงินมาเท่านั้นน่ะเดี๋ยวจัดให้เรียบร้อยไม่ต้องห่วง
แล้วมีมากพอที่จะใช้ในงานนี้หรือเปล่าล่ะจ๊ะ
ถ้าจ่ายมามากก็จัดให้มากนะจ้า
อือหือ
เรื่องราคานะไม่ต้องกลัวผิดหวังหรอก
โอ้เฮ้ย จังกึมดงอีทำอะไรอยู่ล่ะรีบไปเอาแป้งข้าวโพดมา
ครับ
องค์ชายท่านหมายความว่า อย่าเอ็ดไป เรามาที่เนี่ยไม่มีใครรู้นะ โอ้ต้องทรงลำบากพระวรกายเช่นนี้กระหม่อมรู้สึกผิดจริงๆพะยะค่ะ อ๋ออ๋อ อ๋อ <laughs> ล่าสัตว์นานไปหน่อยก็เลยลืมเรื่องอาหารนั่นนะ <laughs> เดี๋ยวกระหม่อมจัดพระกระยาหารมาถวายพะยะค่ะ อ๋ออย่างอื่นบ้างก็ได้นะ มาบ้านงานแต่งก็ต้องลองทานหมี่กุ๊กซูดูหน่อยสิ พวกเจ้ารีบไปเอาหมี่กุ๊กซูมาทีสิ
เออฮั่นซังจุงเจ้าคะ รูปร่างหมี่มันดูแปลกๆแถมยังไม่เหมือนกับหมี่กุ๊กซูอีกด้วย แล้วเราจะเอาขึ้นสำรับแล้วชื่อเสียงในเรื่องการจัดเตรียมพระกยาหารแค่ฟังคำพูดเด็กแล้วถึงกับต้องเชื่อมันรู้สึกกระอักกระอ่วนใจนะเจ้าค่ะ
เจ้าได้ยินคำพูดของเด็กคนนั้นตอนทำหมี่กุ๊กซูหรือเปล่าล่ะ
เจ้าค่ะ
ความฝันของหนูกับท่านแม่ก็เหมือนกันคือทำอาหารให้ผู้คนทานและมีความสุขนี่คือความฝันของหนูและหนูก็จะพยายามทำฝันให้เป็นจริงให้ได้ค่ะ
นางเป็นเด็กที่มีความฝันที่จะทำอาหารจริงๆฝันที่จะให้คนมากมายมีความสุขจากอาหารที่ตัวเองทำนานมากแล้วสินะ ที่ข้าลืมความสุขนี้ไป
เฮ้ย
นี่อะไรอ่ะ เอ้ย
นี่มันเรียกว่ามีกุ๊กซูแล้วเนี่ยฮะ
นี่มันอะไรกันเนี่ยเหมือนตัวหนอนจังเลยนะ ขอประทานอภัยฝ่าบาททำไมหมี่กุ๊กซูถึงออกมาอย่างนี้ล่ะกระหม่อมก็เออ อืม อืมอืม อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอืม อืม <laughs> มีกุ๊กซูเนี่ยอร่อยจังเลย เช่นนั้นเหรอพะยะค่ะ อยู่ที่วังเนี่ย ยังหาหมี่กุ๊กซูแบบนี้กินไม่ได้เลยนะ
อร่อยนะเนี่ยโอ้ ชอบจริงๆ
อร่อยมากเลยอ่ะ เส้นมันเหนียว
เหนียวนุ่ม
โอ้ยนึกว่าชีวิตชาววังของมินดาอินจะจบลงที่นี่ซะแล้วสิเรา
โชคดีนะที่ทุกคนบอกว่าอร่อย วันนี้ข้าได้รับความช่วยเหลืออย่างมากเลยนะ ขอบใจจริงๆชื่ออะไรนะเจ้าน่ะ
หนูชื่อว่าซาจังกึมเจ้าค่ะ หนู
มีอะไรจ๊ะไหนลองบอกมาสิ
หนูต้องการเรียนทำอาหาร เอ่อท่านได้โปรดพาหนูไปอยู่ในวังด้วยเถอะเจ้าค่ะ
ไม่กลับไปวังหนึ่งวันแล้วครับแต่หยุดแวะงานแต่งงานที่ ฐานคุ้มกันก็มีมินจุงโฮเท่านั้นครับพรุ่งนี้ทั้งสองจะเข้าไปล่าสัตว์ในป่าครับ
ถ้าเป็นเช่นนั้นบางทีอาจจะเป็นฟ้าที่ให้โอกาสเรานะ
ทางนั้นก็จะไปจัดการเองครับ
เอาซองนาบีไปด้วยล่ะ
รับทราบครับ
ฐานคุ้มกันมีแค่คนเดียวเท่านั้นเอง <laughs> ยังไงก็ต้องลองดูสักตั้งแล้วล่ะนะ <laughs>
อืม
จางกึม จางกึมเอ้ย
คะ
มีคำสุภาษิตที่ว่ามองดูต้นไม้ที่ไม่โตไปก็ไม่มีประโยชน์นะมันง่ายนักเหรอที่นึกอยากจะเข้าห้องเครื่องวังหลวงก็เข้าไปอยากจะออกก็ออกมานะเจ้าเนี่ยเข้ากับชาววังไม่ได้หรอกก็เหมือนต้นไม้ที่ยังไม่โตนั่นแหละ เข้าใจไหม
ท่านแม่ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะ
ลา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  โอ้ยเฮ้ยเออ เออจังคือเมยจังคือเมย
อะไรของแก
โถ่เอ้ยอยู่ไหนล่ะ
นี่แกแกไปอยู่ที่ไหนมาฮะ
เออคือตอนนี้ไม่มีอะไรเจ๋งกว่านี้แล้วรู้ไหม จังคือเมย
คะ
โอ้เพราะอย่างนี้นะนี่พวกพวกนี้คิดจะไปสอบคัดเลือกหรือเปล่าล่ะฮะ
คิดอยู่ค่ะ
อะไรนะเป็นเด็กรับใช้เคยช่วยนางในผู้ช่วยทำอาหารที่ห้องเครื่องเจ้าคิดจะไปใช่หรือเปล่า
ห้องเครื่องเหรอคะ
นั่นแหละห้องเครื่องนั่นแหละใช่
แต่ว่า
แต่ว่าอะไร
แล้วสังกูคนไหนล่ะที่จะช่วยจังกึมของเรานะฮะพรุ่งนี้ก็จะต้องได้ไปวังหลวงแล้วนี่นา
อะไรนะถ้างั้นนี่หมายความว่าจังกึมจะไปเป็นชาววังงั้นเหรอ
แน่นะสิ
โอ้ยจังกึมเอ้ย
เจ้าคงจะต้องทำงานหนักจนสายตัวแทบขาดเลยละโถ่เอ๋ยจังกึม
โอ้ยตายแน่ๆเลยล่ะทำไมเป็นแบบนี้หวังแทนพ่อแม่ว่าจะไม่มีเรื่องการเมืองนะ
จังกึมเอ้ยดีจริงๆเลยอ่ะ
ท่านแม่ หนูสามารถไปวังหลวงได้แล้วค่ะ ท่านแม่ช่วยหนูใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ
เอ้ยอ่าอึดอ่า
โดงเอกแกระวังหน่อยนะอย่าแต่วิ่งเล่นอยู่อะ
ท่านพ่อก็ด้วยนะครับไม่ต้องกังวลแต่ระวังท่านแม่ดีกว่านะครับ
เด็กบ้าเอ้ยเพราะแกมีนิสัยอย่างนี้ถึงเป็นปัญหาสิ
เอาหน้านี่แต่แก่ไปว่าอะไรเด็กมันอย่างนั้นได้ยังไงอืมจางกึมเอ้ยต้องสอบผ่านได้เข้าไปวังหลวงได้แน่ๆเลยนะแล้วบ้านเราอ่ะก็จะพลอยมีชื่อเสียงไปด้วยนะ
ค่ะ
โนหูจังเลยนาสิอยู่ช่วยทั้งคืนจนเช้าจะไม่ต้องกังวลแล้วนะเจ้าต้องสอบผ่านได้แน่
ไม่ต้องห่วงแล้วค่ะมันเป็นงานที่หนูรอมานานต้องผ่านให้ได้แน่นอนอยู่แล้วค่ะ
หมูป่าตัวนั้นน่ะวันนี้จะเจอมันอีกไหม
กระหม่อมไปขอเหล้าได้มาหน่อยหนึ่งพะยะค่ะ
เหล้าเหรอ
คนแถวนี้นะเขาหมักเหล้าเองที่เหลือบางส่วนก็เอาไว้ไปให้กับหมูป่าน่ะฝ่าบาทอ๋ออ๋อ
ฮะ
ใครเน่ะ นี่จุด
นี่
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ย
หยุดนะ
เฮ้ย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 ย่าเฮ้ยโอ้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 เอ้ยอ่า เอออ่า รู้ไหมใครอ่ะที่ช่วยเหลือจังกึมอ่ะ
เอ๊ะใช่เซนคุงที่มาจากในวังที่ดูใจดีใจดีหรือเปล่า
เฮ้ถ้างั้นก็ดีสิเราก็ทำฝันให้เป็นจริงได้นะสิ เฮ้ย
มองมอง
มองมอง
มองมองเอ้
มองมองเอ้ย
ย มองมอง สงสัยว่าจะบาดเจ็บอ่ะ
ตื่นสิตื่นตื่นสิ
หายใจหรือเปล่าอ่ะ
อืมโอ้ยยังหายใจอยู่อ่ะ
ฮะ
ฮะอ๋อเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย
ไม่ได้นะ คนนี้กำลังบาดเจ็บหนัก
หลบไป หลบไปนางเด็กบ้า
เฮ้ยลองชิมขวดเหล้าหน่อยเป็นยังไง
หืม
ยา นี่แน่วงมงเอาเลยตอนนี้เลย
เฮ้ยเฮ้ยหน่อย ไป
ฮะ
เฮ้ย ไอเด็กพวกนี้ไม่กลัวเหรอบังอาจเห็นหน้าข้าแล้ว คงยกโทษให้ไม่ได้หรอกเฮ้ย
เฮ้ย หมูป่าตัวนั้นได้กลิ่นเหล้ามันกลับมาทางเราแล้วอ่ะ
ฮะกลิ่นเหล้าเหรอ หนีเร็ว เร็ว
ทำไมม้าฝ่าบาทถึงมาอยู่นี่ได้ล่ะ แล้วฝ่าบาทอยู่ไหนกัน อ๋อ อ๋อ ยังมีนักฆ่าคนอื่นอยู่อีกเหรอเนี่ย
อาการเป็นยังไง